น้ำพริกกะปิสายโหด อันนี้แจ่วอะไรเนี่ยเนอะ แจ่วกากหมู เบิ่งผักเด้อสดๆหน่อไม้ต้มพี่น้องค่ะเช้านี้หลังจากนวดเสร็จเนาะ ต้องคิดตามไม่ต้องคิดตามถึงเวลาเคลียร์เอง
บ่อยกระตากออกดิ
ก็คือเข้า
ดีว่าเอาไปได้อะปีนั้นเออสามาตำจนหมดวันนี้บ่ได้ไปอะ
รอใครกัน ตามก็บ่ยังไรแล้ว
หุงข้าวใส่น้ำน้อยอะแข็ง
กลับคืนมาคือเก่า
เมื่อเช้าบ่
จางซะหน่อย
เมื่อเช้าหุงหลายปกติหุงไม่ได้
อืม เอาหนูบ่กินหรอกกี้
ดูสีสันนะคะ
กินมาแล้ว
เออ
ดูอาการพาเข้าบ้านเฮาเนอะวันนี้ยายจ๋าไม่ได้จัดพาข้าวเองนะน้องสาว น้องสะใภ้มาจัดพาข้าวให้กินยายจ๋านี่วางถาดเต็มถาดเลย <laughs> มาค่ะรอไข่เจียวพี่น้องค่ะ อาหารบ้านเฮาหลังจากนวดเสร็จนะคุณยายสองยายกินขนมจีนแล้วเนาะแสงด้านนี้มืดนะ
พูดไฟไหม พูดไฟก่อนเลยนะ
แสงด้านนี้มืดนะ มาไม่ต้องเมืองผ่าข้าวแล้วเนาะนั่งกินข้าวกับเอี้ย
เบิ่งหน้ายายนึกนี่เด้อสนะ
นั่งกินข้าวกับเอี้ย
นัวนัวกินข้าวสองคน นวดกระสองคน
นวดกับสองคน เยียบเฮาแล้วก็ยังกินข้าวกับเฮาวันนี้แหมไล่กลับบ้านดิ
เหยียบ เหยียบเอา
เหยียบเฮาแล้วก็ยังกินข้าวกับเฮาเบิ่งไหมเนี่ยคนนั้นอย่างกับบ่ฮู้
มุมมองของยายจ๋าว่าเยียบเฮากินข้าวบ้านเฮาเนาะ มุมมองของยายเนี่ยมันใส่เฮาดูขั้นตอนตั้งแต่โชเฟอร์ยันหมอนวดที่เบิ้งตั้งแต่มือตา
โอ้ย
มันยังน้อยที่ว่าเยียบนะวะติ
โอ้ย โอ้ยจมแล้วทีนี้
มันยังน้อยที่เยียบมันบอก
กินข้าวไปจมไปแล้วงานเนี้ย
น้อยไปตัวเยียบมา
อ่า
พริก กะปิน้องสะใภ้ตำให้แซ่บถึงใจ
ว่าไง
เผ็ดจี๊ดเปรี้ยวไม่หวานนะคะ
แม่พริก
โอ้
แค่2 เม็ดน้อยอ่ะไม่ตำ
มากินข้าวก็กินขนมจีนก็เขา มาจากเปี้ยฮะ เออเขามา
นี่หน่อไม้ขายเนาะ
อืม
จืดบ่ล่ะ
อร่อยจืด แซ่บกว่าอย่างอื่นเนี่ยหน่อไม้อันนี้เนาะ หากินยากเลย
แม่กินขนมจีนน่าจากเขากินข้าวกันนวดเสร็จเลยมานั่งกินข้าวกัน
ไปไหม
เออมาบ้าน
ไข่เจียวต่อ คุณหลานสาว
อดอยากปากเป็นมันบ้านเนี่ย
สูตรนี้ว่างเลย
ทำกินทั้งวัน
ในน้ำ ตอนนี้ไปนะ ยายมือฉีกแล้วล้างตีถ้วย
เออ
หลานสาวมือเปื่อยแล้วรักแต่ถ้วยพะนะ
มือฉีกหมดแล้ว
ได้แล้วเข้าไปแล้วใครจะล้างชามให้เหรอ
บอกว่า เก่งๆสู้ๆ ไปบอกยาคนนี้ไปให้
ใส่แต่หลานค่อย
ล้าง ล้างจังดีแล้วพูดเดียววะเฮ้ย
ก็กินกันหมดวันเนาะ
อืม
บ่ล้างก็บ่มีใส่
อืม
น้ำเอาใส่อีกอะเอาข้าวไอ้ย่าสักหน่อยที่ย่าจะลองแจกให้แม่
อืม น้ำ
น้ำสักหน่อยที่มันจะกินได้ไหมมันคือไอติมมันคือคุยดีแท้เมื่อวานนะ
ป้าถิ่นโอ้โหจะว่าน้ำพริกกะปิยังสู้บ่ได้นะอันนี้เผ็ดมากเลยนะ
นิดเดียว
อืม
เอาแต่ตอนหมูแม่มาเกียกเอาอะ
มา
เราก็ไปซื้องู
เดี๋ยวเอาน้ำปลาใส่
เอาไปตั้งฉันก็กินบ่ได้แล้ว
อืม
ก็ยังโง่ความพริกตัว
เห็นไอติมนะเมื่อวานเนี่ยมันคุยเอา
อืมเดี๋ยว
คุยเอา
มัน
ไอ
นั่ง
เอามัน
ติมกิน
เบิ่งมัน
กินได้เด้
ไอ้อย่างเป็นตาแซ่บ
มันกินได้เด้น้อยอะ
บักง่ายอยู่มันนะเด้อ
เข้ากระติกนึงมันก็กินเบิด
อืม
อุ้ย
มันกินได้
อืมแต่ว่าพริกเผ็ด
แมวนึ่งเต็มเต็มพูนเต็มเลยนะเมื่อวานเนี่ยมันก็ตั้งแต่เช้ามาเนาะ
อืม อืม
อืมมะละน้อย
ก๋วยเตี๋ยวมันกินสองถ้วยนะก๋วยเตี๋ยวอะ
พี่รุดกับพี่ชายก็เกือบหมดติดแล้ว
เออบาดก็บ่ได้ใส่อะบ่รู้ว่ามันแม่เตรียมเรียบร้อยอ่ะโอ้โหซื้ออู่มาย่างดีอ่ะอู่อีเกนเลยบัดนี้
น้ำมากินข้าวหน่อยข้าวหน่อย
กินขนมจีนอิ่มแล้ว
อืม
ถ้ามีขนมจีนในข่าวบ่ได้ห่วงแล้ว
มา
แต่ก่อนสามเวลารู้ได้ไงยายอะ ขนมเยอะ
ไปถ่ายเอกสาร
ไปไหนอ่ะ
อืม
ไปถ่ายเอกสาร
อ๋อ
ไปถ่ายตรงไหนกันเนอะ
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วไปกันลูก
ไอ้นี่ไอ้น้ำนี่มันน่าโตอย่างนี้อยากจะไปเรื่อง
บ่เต็มอิ่ม
บ่เต็มอิ่มเข้าเต็มอิ่มอยู่นี่มันกินล้นป้าน
แซ่บแซ่บ
อืม
ไปให้ เป็นพวง แม่เอาตังออกมาถ้าคาดทางนี้ไปย่างไงลูกกับข้าวมา
อืม
ประหยัด
แล้วก็คิดพร้อม ไงแล้วรู้จักคิด
มันก็กระตุ้นโตมัน
ไปอยู่กรุงเทพขอบ่ได้เลยนะอยู่ในงบ
เออ
อืม
<laughs> อืม
โตไปได้แล้ว
อืม
ตักปานนั้นนะกินได้ด้วยนะ
เมื่อเอาเข้ามาลูกแม่
อืม
เคลียร์กับข้าวโตแล้วแม่ที่เอาต้น
ไม่ใช่นะ
โธจะเอาพริกให้เขา
เขาบอกกินหมูที่เอามา
เออลืมเนาะแม่ขอโทษ
ได้ไหม
จะเอาพริกให้
อืม
ลืม
เขา
มีการเอาพริกมาคลุกในถ้วย
เอ
<laughs> ที่
อ
บอกเอาพริกออกไง
เอาตอนหมูให้ลูกอมให้ก่อนได้บ่
เข้าใจจังบ่
เอาสั่งฉันก็ได้ลูกแม่นไผบักตายเตี้ย
จะ เขา เข้าใจจังอะเนาะแม่ไม่เฒ่าอันนี้
เข้าใจ บักตายที่คืนนั้นที่ว่าผู้ใหญ่มาเบอร์เดย์นะ
อืมเอาแม่อมเข้าให้ว่าฉันลูกอมแล้วดวงมาให้ <laughs> ว้าหรอจุดแล้ว
เออเอาน้ำพริกคลุกเข่าให้เขาเจ้าของเอาหมูเนี่ยแหม
อืม
ย่ามันเผ็ดเด๋แค่ให้มันกระเผ็ดแล้วใช้น้ำปลาจากน้อยเดี๋ยวเฮาอ่ะอ้าว
เข้าใจจังอะ เออ
อ
น้ำปืลามาก็
ม
อยากกินน้ำเขาของก็ต้องเฮ็ดที่ตัว
อืม อืม
แล้วก็อีเผ็ดอยู่คือเก่าเนี่ยเข้าแข็งแข็งบ่ทื่อใจลูกสาวซื้อเฮ็ดให้กินเนี่ย
อืม เข้ากับน้ำพริกกะปิเนาะ
หมอแต่ไปกวดสนุน
อืม
หอมนะคะมะเขือพวง
บำรุงเลือดนะกินสดๆได้ดีนะนะ
จักบำรุงบ่บำรุงก็กินถึงที่ตลอด
โอ้
เมีย
แล้วก่อนในกินนี่จังเด้อไอ้มะเขือพวง
เมียหัวหน้าประภาสนี่บอกอยู่เลยนะให้กินดิบๆนะก็
เดี๋ยวนี้เพราะว่ามันเคี่ยวบ่แหลกไงถึงบ่ค่อยเอานะ
กินดิบๆนี่ดีที่สุดเลยกับเลือดเราก็
มันเคี่ยวบ่แหลก
เดี๋ยวนี้มันไม่ไหวเดี๋ยวเที่ยว
เครื่องบดบ่ดีแล้วเด็ก
เครื่องบดแหะเตะเตะเข้าโก
<laughs> แม่น ของนี้นั้นมันเคี่ยวบ่ค่อยได้ไหม หน่อไม้ต้มก็เคี่ยวไปเถอะ
กระถินอ่อนๆนะ เก็บใหม่
กำลังงาม
อืม
ๆนี่ก็ไปเด็ดมาใหม่ๆแซ่บหอม
<laughs>
โอ้โหอันปั้งเมื่อวานได้ยินบอลที่ว่าเขาโค่นไม้นะ ยายเอาขยะไปขึ้นมาบางนี่ยาย ต้นผูเห็นบอแดน
ค่อยบอกแล้วเขาบ่ได้โค่นมันต้นผูบ่มีให้เสียค่อย
นะ ไปเบิ้งเลยซีกหมดเลยอันที่ลูกเคยซื้อให้ผ้าสีเขียวทางหน้านะ
อืม
ค่อยก็บอกแล้วเด้
วัด โอ้หากระไปเห็นมือเศร้าเนี่ย เนี่ยที่เฮ็ดจังไดนะยี่เอาตูมออกได้นะ
เรา ไกลอันพอน้ำหนาวหั่นพังแล้วย้ายตั้งแต่มันปั้งลงอะน่ะ
ไปแล้ว ก็คิดว่าถ้าเขาเรียกใหญ่นะ ก่อนหมดจะน้อยกอบเนี่ยไปถึงเสียน่ะพักพาดอยู่ของตะของพ่อยเน่านะ
ไปเล่าไกลก่อนน่ะไปมานะค่อยบอกตั้งแต่มือหั่นบ่แม่นว่าบ่บอก
ตาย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 วะ
ถ้ามีไกยัวแตกเล่าเบิดน่ะ
แม่มันก็น่าให้พวกมานอนเบ้าไปก็ได้งานก็มีให้เฮ็ด <laughs> ทำเลยลูกเขยนี่ก็ได้ มันมามันเฮ็ดหยังนะไอ้ตีนเบิ่งให้เบิดเลยน้ำก๊อกกระโดดนะ แม่บ่ไหวหาคนมาบ่ได้มาทำที่อีบอกนะ รถตำแล้วตำอีกขย่อเข้าไปข้างในอีก ไปดูมันอยู่จากมือเลยเบิ่งจังหวะลูกสาวล่าก่อน ไม่ไหวหรอก ไม่งั้นจ้าใครเขา มันที่ละกลัวเงียบเลย
ยายยาย แซ่บๆกินข้าว
เอากำลังคนดูพริก
กินไปจมไป
แม่นธรรมชาตินี่เนาะ
หวาน
แซ่บ
หวานอยู่ ตาจะอีกคนเผ็ด
จากลูกสาวใหญ่ยันลูกสาวล่า
อืม
ลูกหลายคนอย่างที่นะก็ได้กินคนละเล็กละน้อยมันก็ดีกว่าละลูกหลาย
ผู้เฒ่า
เนาะ
คน บุญวาสนาอีเกียนก็ดีเติบพอละ
ปลื้มใจดีก็ ปลื้มใจดี
ลูกเก้าลูกสิบมีผู้ใดเลี้ยงจักคนก็มีกว่าภาคอีสานพาหลานไปกินข้าววัดอ่ะ
แซ่บเลยนะครับอาหารเช้ามื้อนี้จี๊ดจ๊าด
ต่อด้วยค่ะต่อด้วยขนมเส้นเมื่อวานเขาเฮ็ดบ่ได้กินน้ำขาว
แม่นบอกเจ้าตอนหนมเส้นเตี๋ย โอ้เจ้ากะปิแซ่บเดี๋ยวจะเอาข้าวอีก
น้ำยาแซ่บ
เดี๋ยวหมอเข้าอยู่ตรงนี้แหละ
ข้างในจ้ะลูกพี่นางหยิบเอา
มาเข้าอยู่ไหนนะหุงข้าวบ่ทึกใจเลยว่ะ
อย่ากินหลายมันจีอ้วน
เอานางแบงไปข้าวแข็งสู้แค่วแม่
ไม่ต้องละนะ
เออตายตายตาย
เอาบ่ละ
แบ่งข้าวยายแล้ว
จะได้ลุกเดินไปเอามาให้
อือหือเผ็ดถึงใจ
ไม่ต้องห่วงนะ จะเบี่ยงไปนี่ให้ใจกินตามบ่ได้หรอก
เอาไข่ให้แม่นะแม่กินแม่หมดเลย
เออ
อืม
ของแม่วะจ๊ะ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้
เอานี่โอ้เบียร์อีกเดี๋ยวเอาแบ่งกันนะ
โปะตก อืมบ่เป็นนะ
บด
เอาเลยเอาเลย สะใจ
เฮ็ดจังไงนะบอย
มันเผ็ดอันหั่นมาใส่น้ำจี
เออ
เอาอย่าง เอาพริกสองอย่างผสมสิ
อือหือ
<laughs>
สองจับมันคือได้หลายฮะ
เอายกเบิ้ง
เส้นก็ดีนะ
สองจับ
นุ่มเหนียวอือหือ
เส้นดี
เส้นดีก่อนนะ
น้ำหวานก้อนนะพ่อเขาขายมาเมื่อวานนี้มั้งต้องเห็นเมื่อคืนวานก้อนบ่
อืม อืมอืม ยังค้างคืนมันยังดีอยู่เลยเนี่ยเส้นดีจังเลย
เอ้ยนัวค่ะ
ก็เป็นคนรู้
น้ำยาก็อร่อย กินจัง
ยายบอกให้เขาใส่พริกหลายยายเป็นคนบอกเอง
พอดีเลยนะ
มันก็มึงกลับกันเองวะ
คอยกินก็พอดี
มันใส่พริกผงครับ
ฉันยายก็กินน้ำมันหมูแล้วมันกำจวบจวบ
อืม <laughs>
ผมให้มันกลับออก
ยายเก็บออก
ให้มีนะเก็บออก
ยายเก็บออกมา อืมแซ่บพี่น้อง อาสาวไว้แค่นี้ก็เด้อเดี๋ยวอีต่อจานที่สาม <laughs> ไปแล้วจ้า
อยากอายคนกินพะนะ
ยายเห็นแล้ว
อันนี้ที่เนี่ยเอิญผักขี้นาคเนาะ
ไม่ใช่ผักที่นะ
ผักขี้นาคภาษาไทย
คนไทยเรียกผักโรด
ภาษาไทยเรียกผักรสนะคะกินแล้วก็เงียวกินแล้วก็กลิ่นหอมเหมือนกิน
เดียว
อะไรนะ
สตอ
สตอเลยนะคะแต่คนละกลิ่นเฮ้ยนี่ก็ของแซ่บด้วยนี่กับขนมจีน กับแจ่ว
ของไผ่นางงามจัง บ้านผู้ใหญ่ เออ
สุดยอดนะคะ เมืองเรียกผู้ใดรู้จักนี่เลยนะคะผักขี้นาค
บ้านแม่บอกอ้ำก็มีจักตอนนั้นไล่อย่างนี้ไปไหนวะมึง
อย่างแซ่บจ้า
ทางขึ้นมด ว้า
เข้าจานที่สอง
แม่บอกอ้ำก็งามจัง
น้ำพริกกะปิก็กัดได้นะจานที่สาม
จานที่สามแล้วมันแม่นนะ โอ้ยปกปิดความจริง
ไปแล้วพี่น้องค่ะน่าอาย
เดี๋ยวจาน